สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี เอฟ ซี ทุกท่าน อืมมื้อนี้บ่าวอาทิตย์พามาเบิ่งนก <laughs> อันนี้เป็นนกเขา นกเขาสองตัว บ่แม่นนกเฮา <laughs> เฮ้ยบ่แม่นเนาะ นกเขา นกเขาใหญ่ที่บ่าวอาทิตย์ ได้เอามาแต่ยังน้อยๆอยู่ขันเก่งเด้คู่มื้อนี่ อืม ขันเก่งเด้ แต่ก็บ่ได้ออกต่อบ่ได้หยังดอกปาไว้นี่ บางทีก็ อยากปล่อยคิดจังหนึ่งก็ได้คิดจังหนึ่งก็ จะไป ห้อยอยู่หน้าบ้าน แต่มันก็คันดีอยู่เด้ แต่เลี้ยงไปก่อนจักหน่อยบางทีมีเวลาออกต่อ พอได้ไปฝึกต่อ อยากแฮ่ๆนะบ่คุ้นเลย อันนี้เป็นนกกระทานี่ ใช้แม่ว่านกเหงา ให้แม่เบิ่งไว้ นกจ้อยแล้ววะ ให้หยังก็บ่กิน สิได้เอาไปปล่อยแล้วเนี่ยนี่ จ้อยบ่ลูกเบิ่ง ใช่แล้วเบิ่ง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  อย่าดิ้นหลาย เออสิเอาไปปล่อย นกกระทาตัวนี้ เอาเลี้ยงไว้แต่เฮิงเลยนะ เลี้ยงไว้แต่ ปีกาย ปีกว่าๆเลยเลี้ยงไว้ นกยังบ่คันอยู่ก็เลยว่าสิเอาไปปล่อยซะ ธรรมดามันก็ สองสาม ปีพุ่นแหละแต่เฮาว่าเฮาแต่ว่าเฮา คนใจร้อน ก็เลยว่าสิไปปล่อย สิเลี้ยงไว้แต่ตัวเดียวอยู่เฮือนพู้นอยู่เฮือนเมียพู้น ตัวมันคันเก่งๆครับ ตัวนกต่อบ่าวอาทิตย์นะ ปกไว้เพื่อบ่ให้นกดิ้นเด้นกตื่น ถ้าเฮาปกไว้นี่มันแนวหายังบ่เห็นแหละเฮาหิวไปแล้วมันจะบ่ดิ้น ถ้าเฮาเปิดไว้หั่น มันตื่นล้มตื่นนั่นตื่นนี่ไว้มันก็จะดิ้นไปเลยในสุดท้าย ส่ำนี้ก็คือสิบ่ดิ้นแล้วปกไว้เบิดเลยเด้ ไปออกมาหน้าพุ่นแหละ อันนี้ก็ถือไปฝากแม่ มาขอ แม่เรามักกินส้ม เราได้มาขอของเสา เอามาขอไปฝากแม่ เรามักกินส้มเด้ แล้วก็ นี่ลาบบาง เฮาลาบมื้อเช้านี่แบ่งมาให้เรานำ มีหมากกระถินพร้อม พุ่นแหละไปพ้อกันอยู่หน้าพุ่นแหละทุกคนเลย เอาที่สิออกมาหน้าบัดนี้ เอานกไปปล่อยแล้วก็เอาลาบบางไปฝากแม่แล้วก็ เอามาขอไปฝากเรานำนะ โอ้ มารอบนี้เฒ่าสองเฒ่าเราเฮ็ด ห่างแล้วได้ ห่างมักอื้อมักแตงเรามักบวบ <laughs> ห่วยกินข้าวบ่แม่ อะไร ได้ยังกิน โอ้อาหารดีแท้ ม่วงสุกก็มีอีก โอ้ นกกระทานี่เดี๋ยวบ่เอาบ่
โอ้ยหันแน่หนู ยังมาขอบอก
มาข้อเอา แนวหมักเจ้า มาข้อกับลาบบาง
หาบ้างเออ
ได้บางสองโตลาบแล้วแบ่งมาให้
ไม่สวยลูก
เอา ตำบักแตงเป็นตาเสียบแท้
แบบไหน
สมดี
ได้กี่คืนอยู่
อืม
อ้าสมดีแล้ววะ
ตำสมเนี่ยวะตำสมเนี่ยวะ
ยังนี่ต้มหน่อไม้
ต้มหน่อไม้
โอ้
สัตว์ป่า
นะหลับบ้าง
ลาบบางมานี่ ยังอยู่ได้ไหม
เอาไหม
มีดดิ มีดมันแหลม อืม
สัตว์ป่าดิ
จัดป่าแล้ว ฮ่าเมื่อยเย็นขนาดมาอยู่นี่ก็ได้ โอ้โหมันงามไปเลยนี่ ฮ่าตัวเฮิงเราบ่ได้มา แนมไป เคี้ยวอุ้มทุ่มเลยมันเม บรรยากาศรอบๆคักอยู่ได้ เที่ยงไห้เที่ยงหน้า
ผมเอาลำเลย
ขมบ่แม่
พอดี
รสชาติเป็นจะได้พอ
แต่
พอดีอ๋อ
ถูกเรียนไปทันหมา
มาหอดก็พอดีถึงจังหวะเลยพอดีจังหวะกินเขา แจ่มเลยนะ
ข้าวหมู
หืม
ข้าวหมู
พวกบัวมีบ่ หืม ขอยเฮ็ดเองเลยป่ะ ขอยได้มาเถื่อมีแต่ขอยเฮ็ดเอง อยากกินแบบนั้นขอยเฮ็ดเอง ถามเพิ่นไปเฒ่าไปได้ไหมเฒ่าแซ่บแล้ววะ บ่ใช่เด้อทางกับจังหวัด เขาเลยไปขอนำ
ใส่จากหลัง
สิบเอ็ดหลัง
อืมในสองปี
ซ้ำนี่แล้ว ก็มีร้ายของกูก็หันก็ไปใส่ร้ายกูหันได้ร้าย หาคอยยังใส่ซ้ำนี่
ไป บัตรน้องสนุกเนาะ
หืม บ่เฮ็ดดอกแน่น่ะ
เจ็ดหมื่น
มันดับโพดน่ะนะ
นี่จะเกิด
บ้างมันสิดับ
อืม
เมื่อวานนี่ก็ได้เท่าใดได้หกสิบโต
อืม
ว่านนะฮะก็ได้บ้างฮะ เขาไปใส่อยู่ดงแสด มันสิดับเนี่ยนะบ่ไหว
มันมาขายเลย
เขาจะใส่ก็ได้อยู่ดอกเนี่ยนะ
อืม
ตั้งตัวใส่กลับเบิดมือ มือก่อนหักกันได้ได้บ้างเจ็ดสิบ
ทำเพื่อพอ
กล้องเอเล่อยู่
จะคน
สี่คนบ่
เกินไปโพด
เกินไปเห็นแน่เนาะ
มันโพดโพดนะมันเจ็ดให้ดับเอเล่แต่
อืม
อันนี้เขายังว่ากับพ่ออยู่กับพ่อกินซ้ำสองสามโตอืม
อืมพอแล้วซ้ำ
อืม อันนั้นก็ถามว่าไปกันหลายคนเนี่ยถือแบ่งกันครับผู้ละสองสามโตเออก็พ่อสำนะ
เขาเอามาขาย
อันนี้แบ่งกันผู้ละซะอืม
แต่เอามาขายอย่างนี้เนาะ
อืม
กระดับแต่ ผมกินเดียวเนี่ย
นี่ เอามาปล่อยได้บัดนี้ เอามาปล่อยอยู่นี่แหละ บ่ได้ไกล ปล่อยอยู่หลอกมันนี่แหละเออ นี่ ปล่อยมันลงแถวนี้แหละ นกกระทาเฮา มันแล้วก็งามได้ปีนี้มันเมเฮ็ดปีแรกนี่นะ งามจบเจือ จะปักกระทาเอ้ย ปักกระทาลูก อืม บ่ค่อยกินหัวอาหารนะเอาเลยปล่อย ให้หัวอาหารไปกับบ่ค่อยกิน หรือว่าสิปล่อยเขาเป็นอิสระ นกนี่ก็ได้มาแต่ปีกายพุ่นได้ เลี้ยงไว้ ปีกว่าๆเลย ยังบ่คันอยู่ ยังว่าสิปล่อย เขาไปตามธรรมชาติเขาไปออกไป ไปเดี๋ยวไว้ไว้ไปเดี๋ยวไว้ ออกไปเดี๋ยวไว้ ออกไปลูกออกไป ออกไป เดี๋ยวออกไปเลยเดี๋ยวไปแล้ว ปากกระทา ไปเลยบินไปแล้วบินไปแล้ว ใช่เลย เดี๋ยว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  ลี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  <laughs> แต่สั่งเหือแห้งบ่ค่อยสิมีบินบ่ค่อยจะได้ เพราะว่ามันอยู่กรงดนเด้เป็นปีปลายเลย ฉะนั้น จึงปล่อยเขาเป็นอิสระ เขาไปบิน ออกกำลังกายแข็งแรง ก็บ่มีหยังหลายภารกิจปล่อยนกเข้ากะส่ำนี้แหละทุกคนเลย เมื่อนี้ก็มาปล่อยอีกหนึ่งชีวิต ก็เลยว่าบ่ได้ เลี้ยงอีกแล้วยังเหลือตัวเดียวบัดนี้นกกระทาบ่าวอาทิตย์ เลี้ยงแล้วเขา บ่แข็งแรงเขาก็ปล่อยไปนะ ถ้าว่าแข็งแรงเขาก็เลี้ยงไว้ ปล่อยให้ธรรมชาติเขาบำบัดกันเองบ่เป็นหยังดอก เพราะว่า เขาหากินตามธรรมชาติมันจะอ้วนจะพี่กลัวเขาเลี้ยงอยู่แล้วนะ <laughs> ปกติก็ได้ นะ เอา มาพอกันใหม่วิดีโอต่อไปบัดนี้สำหรับวิดีโอนี้บ่าวอาทิตย์ก็บ่มีหยังหลายหั้นแหละออกหน้าออกไข่ออกหน้ามาจอบเบิ่งสวนมันนำแม่ นำพ่อขอขอบใจหลายๆเด้อที่ท่านที่ตามรับชมมาแต่ต้นจนจบขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเอามาพอกันใหม่วิดีโอต่อไปสำหรับวิดีโอนี้บ่าวอาทิตย์ขอกล่าวคำว่า สบายดี